เมื่อวานเนี้ย คุณวันชัย น้องที่สนิทกันเป็นนักข่าว อยู่ที่จังหวัดนครปฐม ติดต่อมาที่ผมนะครับบอกว่านายไม่ไหวแล้ว ยาบ้าระบาดมากเหลือเกินเลย ขายกันเกลื่อนหมดนะครับ ขายกันเกลื่อนหมด ที่ ในพื้นที่นครปฐมซึ่งคุณวันชัยเขาเป็นนักข่าวอยู่ที่นั่นนะฮะ จะทำยังไง ให้ผมลงไปปราบหน่อย ก็บอกวันชัยเอ้ยพี่เกษียณแล้ว นะ ก็จะใช้ สื่อ ออกไปอย่างเงี้ยนะครับสื่อออกไป เพื่อกระตุ้นเจ้าหน้าที่รัฐที่เขายังรับราชการอยู่มีอำนาจหน้าที่ทั้งฝ่ายตำรวจนะครับตำรวจสภ.เมืองนครปฐม กองสืบที่ผมเคยเป็นหัวหน้าศูนย์สืบสวนอยู่ก็อยู่ที่นั่น นะครับกองบัญชาการก็ตั้งที่นครปฐมนะครับ มันบ้านท่านเลยนะครับมันบ้านท่านเลยนะครับ ก็ ฝากน้องหน่อยไปกวาดล้างหน่อย โดยเฉพาะ ชุมชนทางหลวง ห่างองค์พระปฐม ซึ่งคนทั่วบ้านทั่วเมืองเคารพบูชาไป นิดเดียวเอง นะครับ หลังชุมชนขายกันเกลื่อนเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมปล่อยขายกันเกลื่อน มันเกิดเหตุ เดี๋ยวผมปิดพัดลมแป๊บ ขอโทษนะครับหายไปจากหน้าจอนะครับคือ ผมไม่เข้าใจว่าน้องๆนุ่งๆมันทำไมไม่จับกันก็ไม่รู้นะครับ ไอ้เรื่องนี้แก้ได้ โดย ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่รับผิดชอบ งานป้องกันปราบปราม รู้สึกจะเป็นท่านกิติรัตน์พันเพชรมั้งครับ กำหนดฮะใช้กำหนดเอาครับกำหนดเป้าหมายเอาว่า ทุกสถานีจะต้องมีผลการจับกุมผู้จำหน่ายยาเสพติดสภ.ละเท่าไหร่ เช่นท่านกำหนดว่าเดือนนี้จะต้องจับผู้ค้ายาเสพติดให้ได้ โรงพักละ5ราย มัน 1,400 กว่าสถานี เกือบ 1,500 สถานี นะครับ มันจะค่อยๆเบาลง นะครับ มันจะค่อยๆเบาลงมันขายกันเกลื่อนอย่างเงี้ยครับ กำหนด เดือนละ5 ราย เด็กมันจะได้เสาะแสวงหากัน ว่าจะจับตรงไหนมันจับง่ายนิดเดียวครับเจอใครตรวจปัสสาวะว่าเสพก็บอกมันว่าหนูไปซื้อมาจากตรงไหน ก็เข้าจับ แล้วก็พี่เรวัชฝากไปถึงพี่หลวงด้วย ท่านพลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญนะครับพี่รู้ว่าหลวงทำงานเต็มที่มีประสบการณ์ผลงานอะไรที่ผ่านมาเนี่ยดีเยี่ยม แต่ตอนนี้เนี่ย มันระบาดเกลื่อนไปหมดเลย ที่จะฝากก็คือบัตรปปส.บัตรปปส.กับชุดทำงานแต่ละโรงพักโดยเฉพาะตำรวจฝ่ายปกครองที่เขาทำงานจริงๆและทหารด้วยนะครับ ออกให้เร็วหน่อยบัตรปปส.ออกเร็วเลยนะครับ ไอ้หลวงท่านหลวงนี่ทำงานเร็วอยู่แล้วนะครับ1ติดดาบให้เขาก่อน2เนี่ย ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือท่านรองผู้บัญชาการก็ได้นะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ ออกมา action หน่อยนะครับ ออกมา action หน่อย ว่า ให้จับกุมผู้จำหน่ายเดือนละ5 รายมันทำได้ครับทำได้ แล้วก็ค่อยกำหนดมาตรการ ลงโทษ น้องๆเอานะครับ ว่าถ้าไม่มีผลการจับกุมปราบปราม พี่ก็จะต้องพิจารณา โยกย้ายไปที่อื่นนะครับ ที่ วันชัยส่งข่าวมาคือมันเป็นเรื่องอเนจอนาถใจ พ่อ พาลูกอายุ9 ขวบ ไปซื้อยาบ้าที่ชุมชนทางหลวง ซื้อเสร็จก็เอายาบ้าไอ้5 เม็ดที่รัฐบาลประกาศมาเนี่ยว่า ถ้าถูกจับแล้วให้ถือสันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพเนี่ย มันก็เอายาบ้าฝากไว้กับลูก เด็ก9 ขวบนะเด็ก9 ขวบเนี่ยถ้าเกิดตำรวจตรวจเจอหรือจับกุมเนี่ย ตำรวจก็จะ ไม่อยากดำเนินคดีเพราะเป็นเด็ก นะครับ อายุยังไม่ถึง15 ปี มันก็ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายท่านเห็นไหมครับว่ามันใช้ช่องโหว่ของกฎหมาย ช่องโหว่ที่1คือมันซื้อ5 เม็ด5 เม็ดที่ท่านประกาศมาไง ผมถึงบอกว่า ท่านเลิกได้ไหมครับกฎกระทรวงให้5 เม็ดเนี่ย ไม่ต้องมีแม้แต่เม็ดครับ ตอนนี้ท่านเปิดช่องไงว่าถ้ามียาบ้าไม่เกิน5 เม็ด ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพมันไม่กลัวคุกกลัวตารางกัน นะครับ ลูก ดันทำยาหาย หรือไอ้พ่อบ้ายาก็ไม่รู้ทำยาหล่นตัวเองก็อยู่3 เม็ดหล่นไปเม็ด2 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย ใช้สายยางตีลูกตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ ลูกตัวเองแท้ๆนะครับ เด็กอายุแค่9 ขวบ มึงทำได้ยังไงไอ้เลว หัวจิตหัวใจมันทำได้ไง ถามว่าคนอย่างเงี้ย ตำรวจจับเนี่ยตำรวจจับไปแล้วมันก็บอกผมสมัครใจบำบัดครับ ตำรวจก็ส่งหมอ หมอก็ดูแลฉีดยาไป ออกมาแม่งก็ยังติดอีก คนอย่างนี้เนี่ยท่านสร้างเรือนจำพิเศษเข้ามาเลยครับ ท่านไม่ต้องไปห่วงอนาคตแล้วครับ ว่ามันจะเสียประวัติไปทำงานรับราชการไม่ได้คนอย่างนี้ถ้ามารับราชการ ถ้ามันไปบำบัด5 ครั้ง10 ครั้งไม่มีประวัติแล้วกลับมามันมาเป็นตำรวจนี่มันไม่ชิบหายเหรอ ท่าน ในเมื่อมันจะกี่แสนคนเนี่ยในเมื่อมึงรักเลวแล้วมึงไม่สมัครใจเลิกเองเนี่ย มึงก็เข้าสู่เรือนจำไป เรือนจำพิเศษไปไม่ต้องเอาไปปนกับไอ้พวกค้าหรือฆาตกรนะครับเดี๋ยวมันจะสร้างเครือข่ายกัน ท่านทำนะครับผมพูดมานี่จะเบื่อแล้วนะ มันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองไปหมดครับ ตำรวจเองมันก็ท้อครับไม่รู้จะจับยังไงคุณหมอก็ท้อ คนรับผิดชอบก็มึนหัวเพราะปัญหามันใหญ่ที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่จะว่าหรือมาดูหมิ่นดูแคลนท่านว่าท่านไม่เก่งอะไรนะครับ เขาไม่ดีเบตกับผมแล้วครับคือ เขาเป็น เจ้าหน้าที่รัฐ เป็นรัฐมนตรีไอ้ผมมันก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นตำรวจเกษียณมา กระจอกกระจอกคนหนึ่ง มีผมกับท่านแต้มเนี่ยออกมาพูด ท่านอื่นช่วยกันออกมาเรียกร้องมั้งครับท่านก็รู้ปัญหาเหมือนผมเนี่ยนะครับ คนค้ายา ออกมาจากคุก ออกมาแก้แค้นผู้ใหญ่บ้านที่แจ้งข้อมูล และอย่างนี้ใครจะกล้าแจ้งข้อมูลผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็มาจากการเลือกตั้ง ถ้าคน ใจถึงหน่อยมันก็ไม่กลัวแล้วครับ แต่ถ้าคนเรียบร้อยแล้วชาวบ้านเขารักเขาศรัทธาเขาเลือกมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ก็มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน2 คนบางคนเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไป แจ้งข้อมูลไป และข้อมูลมันหลุดได้ไงว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนแจ้ง ตำรวจต้องเก็บความลับของสายลับที่แจ้ง บอกไม่ได้นะครับ บอกไม่ได้ เป็นห่วง ผมมาเปิดเผยเรื่องสายลับ เรื่องเดียวคือที่จับเล่าตา เพราะสายลับคนนั้นเขาไม่กลัวเขาต้องไปเป็นพยานในชั้นศาลแล้ว ยังไงเล่าตามันก็รู้อยู่แล้วว่าคนไหนเป็นสายลับนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าน้องเขาชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ตอนนี้เขาก็อยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรานะครับ ไม่มีใครเห็นรูปร่างหน้าตาสายลับ แต่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งข้อมูลไปให้ตำรวจจับคนค้ายา พอมันออกคุกมามันมาแก้แค้นผู้ใหญ่บ้าน โอ้ยตายฮะ ก็เหนื่อยใจแทนนะครับ ผมโดยส่วนตัวเครียดกับเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่าเคยทำงานมา ถ้าเปรียบเทียบกับเหมือนเป็นเลเบอร์ คนก็บอกเรวัชมาพูดทำไม ตอนคุณอยู่ในตำแหน่งยังไม่เกษียณทำไม ผมทำแล้วไงทำจนเต็มความสามารถผม จนวิสามัญไอ้พวกค้ารายใหญ่เนี่ยไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับ จับกลุ่มจนกระทั่งก่อนเกษียณ5 วัน ผมก็ยังนำกำลังขึ้นไป แนวชายแดนสะพายข้าวหลาม M16 ไปกับลูกน้อง จุดที่กองกำลังผาเมืองเข้าปะทะกันและวิสามัญไป27 ศพนั่นแหละครับ ผมขึ้นไป ก็ไปปะทะกันบนยอดเขานะครับ ไม่ใช่ผมไม่ทำครับทำจน5 วันเนี่ยจะเกษียณแล้วครับ ปกติไม่มีใครเขาทำกันแล้วครับ เพราะเขาต้องอำลาหน่วย ผมเป็นผู้บัญชาการ ผมต้องไปอำลาหน่วยนะครับ ผมทำเต็มที่ เกษียณมาแล้ว12 วันก็ยังนำกำลังไปบุกจับเล่าตาราชายาเสพติด ผมทำเต็มที่แล้วครับ ตอนนี้เกษียณมาเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง ผมก็ทำได้ในส่วนที่ผมทำได้คือออกมาพูด ออกมาแนะนำเพื่อให้ท่านทำนะครับ คนเรามันเก่งเชี่ยวชาญไม่เหมือนกันแล้วครับ จะให้ผมไปปั้นรูปบัว ปั้นรูปหงส์รูปมังกร แบบน้องๆที่เขาเป็นช่างสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ผมก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งผมมารับผิดชอบจะต้องสร้างโบสถ์ผมก็จะฟังจากช่างเหล่านั้นครับว่าจะปั้นรูปบัวรูปโบสถ์อย่างไงจะก่อสร้างอย่างไงอะไรอย่างไง เพราะผมไม่มีความรู้ ไม่ได้ไปอวดเก่งนะครับ มันก็ต้องออกมากระทุ้งกันอย่างนี้แหละครับ ไม่นั้นเนี่ยเรื่องไม่ใหญ่ สื่อไม่ตาม นายไม่ด่า งานไม่เดิน งบประมาณที่มีก็ทุ่มไปใครจับผู้ค้ายาเสพติด ได้1รายก็จ่ายไปเลย 10,000 บาทเงินรางวัลก็ให้มันไปเพราะกว่าจะจับได้แต่ละรายมันก็ลำบากนะครับ มันก็ลำบากและกฎหมายออกมาเนี่ย มันเอื้อ กฎหมายอุ้มทรมานเนี่ย ตำรวจจะเข้าไปล่อซื้อ ถือว่าเข้าสู่กระบวนการจับกุมแม่นต้องติดกล้องไปด้วยและติดกล้องไปเนี่ย ตำรวจมันก็ไม่ทำครับ เกิดคนร้ายมันรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่ติดกล้องมาด้วยเนี่ยบันทึกกล้อง มาขณะเข้าทำการจับกุมมันจะฆ่าเอาสิ ไอ้คนออกกฎหมายมึงก็ ไม่มีข้อยกเว้นอะไรให้เลย นะครับ ชิบหายสิอย่างเงี้ย ไอ้พรบอุ้มทรมานเนี่ยเขาก็หวังดีไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ไปอุ้มคนไปซ้อมไปทรมาน แต่เรื่องยาเสพติดเนี่ยจะทำยังไง ผมจะไปล่อซื้อผมต้องติดกล้องไปด้วยใช่ไหม หรือต้องมีคนถ่ายกล้องไปด้วย ถ้าไม่งั้นผู้ต้องหาก็เอามาเป็นข้อต่อสู้ ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่มิชอบอีกมันเลยไม่ทำกันไง ตั้งแต่พรบอุ้มทรมานออกมามันไม่ทำกัน นะครับนอกจากชาวบ้านช่วยกันจับหรือว่า มันอาละวาดก็เอาไม้ไปค้ำ ไม้ไปค้ำนี่ก็ต้องนั่น งบรัฐบาลก็ยังไม่ได้จัดซื้อให้กล้องกระดุมกล้องอะไรเนี่ย และโจรมันก็รู้คนค้ายามันก็รู้ว่ากล้องแบบไหนบ้างกล้องสายลับกล้องนักสืบกล้องปากกา และตำรวจมันไปจับเนี่ยครับสมมุติว่ามันใช้กล้องปากกาเนี่ย นะครับ คนร้ายมันรู้กล้องมันอยู่ที่หัวเนี่ย กฎหมายเขียนเข้าไว้ว่าต้องเก็บไฟล์ภาพเนี่ยเข้าไว้จนกว่าคดีจะถึงที่สุด ถึงที่สุดคือไม่ใช่แค่เอาไปส่งพนักงานสอบสวนและจบนะครับ มันต้องเก็บไฟล์ภาพเนี่ยจนกว่าศาล ชั้นต้นประมาณ2ปีศาลอุทธรณ์ประมาณ2ปีศาลฎีกา2ปี เพื่อจะเอาไอ้คนชั่วคนหนึ่งเข้าคุกคนค้ายาเข้าคุกเนี่ย มันจะไปเก็บที่ไหนยังไม่มีไฟล์ภาพให้เก็บ มันก็แค่ถ่ายเข้า memory มีหน่อยเดียวพอถ่ายไปจบงานนี้มันต้องไปทำงานวัน อื่นอีก มันไม่รู้จะเก็บตอนนี้ไปส่งที่โรงพักก็ไม่มีที่เก็บ ระบบมันยังไม่รองรับแต่กฎหมายมันบังคับมาแล้วเนี่ย ผมเห็นใจน้องๆตำรวจทั่วประเทศครับ มันทำแล้วมันจะติดคุก ทำแล้วจะติดคุก มันจะไปเก็บไฟล์ภาพที่ไหนจนกว่าคดีจะถึงที่สุด ทนายฝ่ายจำเลย เอาเข้ามาอ้างไอ้ตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เด็กมันเลยไม่ทำ และจับเนี่ยเวลาไปเฝ้าที่จะไปจับหรือบุกเข้าไปจับหรือเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ไปเคลื่อนต่อเนื่องมันต้องถ่ายภาพตลอดตอนนี้เด็กนะไอ้ตำรวจเนี่ยมันก็กระเสือกกระสนซื้อเอง ราคา 2,000 กว่าบาทคุณภาพมันก็กระจอกครับ ไม่ได้มีนายไปซื้อให้มันนะครับ เนี่ยกล้องใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมีสายระโยงระยางนะและโจรมันจะไม่รู้เหรอ ผมเห็นใจตำรวจครับไม่ได้มาด่าน้องๆนะเป็นกูกูก็ไม่ทำ กฎหมายมันออกมาอย่างเงี้ยอยู่กับบ้านดีกว่า ป้องกัน ชีวิตลูกเมียและครอบครัวไม่ให้พวกบ้ายามันมาทำร้าย ออกมาเถอะครับกฎหมายที่จะช่วยโจรนะออกมาเถอะ ทำไมไม่คิดออกกฎหมายให้ปกป้องคุ้มครองเจ้าหน้าที่บ้างนะ แต่ถ้าไอ้ตำรวจชั่วๆเนี่ย ไปทำร้าย ชาวบ้านไปรังแกชาวบ้านไปอุ้มฆ่าทรมานเนี่ย ท่านก็ลงโทษไปผมไม่ว่าเลยแม้แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความพูดไม่เพราะผมก็ออกมาด่า เรื่องเข้ามาที่ผมเดี๋ยววันนี้ผมก็เอาเข้าที่ประชุม ลงโทษ ไปตามความผิดที่มันทำ ทำผิดก็ไล่ออกไป นะครับ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองละอสละเขาจะมีเงินที่ไหนมาซื้อ ทหารพลทหาร ไม่ใช่ว่าไปกัน10 คนและถ่ายคนเดียวนั่นนะครับ มันต่างมุมไอ้นี่วิ่งไปหลังบ้านไอ้นี่วิ่งไปหน้าบ้าน มันเป็นช่องทางหากินของทนายความฝ่ายจำเลยทั้งนั้น มึงออกกฎมาเถอะกฎหมายออกมาเถอะบ้านเมืองมันชิบหายผมพอระมัดระวังป้องกันตัวเองได้ แต่ชาวบ้านตาสีตาสาล่ะเขาจะทำยังไง นะครับ เขาจะทำยังไง มันไม่เข้าท่านะครับไม่เข้าท่าก็บอกว่าไม่เข้าท่านะครับ ไม่เป็นไรครับเห็นข่าววันชัยเขาส่งข่าวมาเรื่อง พ่อ เร็วๆ ไปซื้อยาบ้า5 เม็ดตามกฎกระทรวงของ รัฐบาลที่ออกมา แล้วก็ให้ลูกอายุ9 ขวบ เก็บยาบ้าเข้าไว้ ตามพรบคุ้มครองเด็ก เด็ก ไม่มีความผิด จะเก็บไว้5 เม็ด100 เม็ดก็ไม่มีความผิด กฎหมายเจตนาดีออกมาเพื่อคุ้มครองเด็กและเยาวชน กฎกระทรวงออกมาเพื่อ หวังดีว่า จะแยกผู้เสพออกจากผู้ค้า ท่านก็ไปคิดเอานะครับว่าควรจะแก้กฎระเบียบอะไรบ้างนะครับ ท่านก็เป็นชาวบ้านแบบผมผมฐานะตอนนี้ก็เป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่ง นะครับ จะไปพูดกับเจ้าหน้าที่รัฐ เขาก็บอกผมเป็นเจ้าหน้าที่ผมเป็นข้าราชการ คุณ